สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แค่ผ่านมาเพียงสบตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไหนขอสองมือหน่อยครับสองมือหน่อยผมไม่ได้ยินเลยไหนขอเสียงหน่อยแล้ว อย่าได้คิดที่จะหลีกฉันได้นิ่มๆด้วยรอยต้องโดนสะกดให้ยิ้มอย่ามองภาพที่เธอนั้นอยู่ตอนนี้
ไบรท์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหห้าพระเอกสุดฮอตนะฮะอ๋อไม่ใช่สิหกพระเอกสุดฮอตจากช่องวันนะส่งไปหน่อย
อันนี้เรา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 ควรจะเถิบไหมเราควรจะเถิบอีกแล้ว
เริ่มมาสิครับ
ถึงว่ารายการยังอยู่ครบเลย เฮ้ยเราเราเราควรจะเถิบเลยครับ เพราะว่าถ้าเราใกล้ไปเราจะแหงนสูงมากฮะควรจะเถิบออกเล็กๆน้อยอ้าวโอ้โหทั้งห้าหนุ่มที่ผ่านมามีผลงานให้ติดตามมาโดยตลอด
ใช่ฮะ อ่าครับ ใช่ ปีที่ผ่านมาผลงานที่เรียกว่าตอกย้ำสร้างชื่อเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับเอ่อตรีก็เวลากรรมเทพนะครับของฟิล์มก็เพิ่งจบไปฟ้าเพียงดินนะครับเน็ตก็เอ่อรักสุดท้ายอย่าจองเหวี่ยงนะครับตรงๆก็เอ่อผู้ภัยหัวใจสู้
อืม อืม อืม
แล้วก็คุณไบรท์ของเรานะครับก็ใต้ล่านะฮะ
ใช่แล้วโอ้โหมีผลงานมาให้ติดตามมาโดยตลอด ได้ข่าวว่ามีการ meeting fan meeting ร่วมกัน
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นไงห้างแตกไหมล่ะคุณ
สนุกมากวันนั้นไอ้วันคอนเสิร์ตของเราอะสนุกแบบอบอุ่นมาก
อบอุ่นมาก
จริง
คือซ้อมกันอย่างจริงจังมากครับ แต่ก็มีบางครั้งบางคนด้วยครับที่แบบวันหนึ่งคือเราซ้อมกันแบบจนแบบว่า คนนี้ร้องท่อนนี้ คนนี้ร้องท่อนนี้
อ้าว
จนแบบว่าเราไปจำสลับเนื้อเลยครับเพราะว่ามีคนหนึ่งนะ
ร้องทั้งวัน
ร้องอยู่สองท่อนเลยนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ร้องอ่ะร้องอีก
ไม่ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องพูดซ้อมไงซ้อมตลอดเวลาซ้อมตลอดเวลา
ซ้อมซ้อมตลอดเวลา
เราเต็มที่จริงๆ เราเต็มที่จริง
แล้วเป็นไงชื่นใจไหมได้เห็นแฟนๆมาอยู่รวมกัน
ชื่นใจมากจริงๆครับ
เข้าใจมากอบอุ่นมากครับ คือความรักที่เราได้มอบจากได้รับจากพวกเขานี่คือเต็มเปี่ยมด้วยความสุข
อืม
แล้วก็เห็นไหมเขาก็ก็ตอนนี้ก็เฉิดฉาย
เชิญซ้าย
อย่างเต็มภาคภูมิ
เมื่อกี้แอบเห็นถือผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากไปหมดเลยมากมายไปหมดเลย
โอ้โอ้ยังถือได้อีกเนาะ
ถือได้อีกนะครับ
ใช่ไหม
ถือได้อีกนะครับ
ยังยังถือได้อีกใช่ไหมฮะ
ถือถือได้เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเลยเพราะว่าที่จริงแล้วบรรดาทั้งห้าหนุ่มนี้ก็จะมีผลงานให้เราได้ติดตามกันต่อหลังจากนี้อีกนะฮ
ๆใช่ ใช่ใช่ มีมีมีอะไรบ้างของของไบรท์มีอะไรครับ
อะไรนะครับ
ที่กำลังจะตามมาแล้วก็
อ๋อ จะมีละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่ครับผม
ดวงใจจอมกระบี่เล่นกันเองด้วย
ดวงใจจอมกระบี่ เล่นกับเอกด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับเล่นด้วยกัน ครับ
เล่นกันเองด้วย
ดวงใจจอมกระบี่
ทำทำไมถึงเป็นดวงใจจอมกระบี่ฟังดูเหมือนเป็นแบบ
ใช่
วิทยายุทธ
จอมยุทธ
ใช่ มันจะเป็นโลกของจอมยุทธครับ แต่เป็นในนิยาย ซึ่งตัวผมเองจะหลุดจากนิยายมาอยู่ในโลกปัจจุบัน
นี่
อ๋อ
เออไม่ใช่ข้ามภพข้ามเวลาไม่ใช่ อันนี้หลุดออกมาจาก
หลุดจากนิยายมา
โลกปัจจุบันได้เลย
นิยาย
ซึ่งเราก็ต้องมาเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆในโลกปัจจุบัน
อะไรใหม่ๆแล้วจะเช่น
เช่น
พวกโทรศัพท์มือถือ
ยาสระผม มือถือผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ในอดีตไม่มีใช่ไหม
ใช่ต้องมาเรียนรู้หมดเลย
ต้องเรียนรู้ว่ามันดียังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ มันดียังไงอ๋อ ไอ้น้ำเช่นนี้เนี่ยถ้ามาออกต้องเคี่ยวถึงวันครึ่งเชียวนะแหม
แต่ว่า
แต่ตอนนี้บรรจุลงขวดให้แล้วเรียบร้อยแหมนี่ติดตามกันได้
เออ
เออมีช่องทางอยู่ มีช่องทางอยู่
ใช่ไหมเออนะครับ
เอ่อตรงๆแล้วครับตรงๆมีผลงานให้ติดตาม
โอ้โหเร็วๆนี้เลยนะครับ ผมกับพี่ฟิล์มด้วยนะครับ ละครชื่อว่าคุณชายครับ
คุณชาย
คุณชายก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงถึงเรื่องคุณชายกันกันต่อด้วยนะครับ แต่ว่าตรงๆนอกจากคุณชายก็ยังมีไมซา ซี่
My Sexy Princess ด้วยนะครับ
อ่าอันนี้เราเล่นในตอนอะไรครับ
ในตอน Snow White ครับ แต่ตอนนี้คือ
Snow White
on air อยู่ก็คือ Cinderella on อยู่
นี่ครับ แล้วก็ฟิล์มก็นอกจากคุณชายแล้วก็ยังมี
จันทร์กลางใจครับน่าจะได้ชม
จันกลางใจ
VTR กันเมื่อกี้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
รีแล้วครับ มีอะไรติดตามกัน
ก็มีพนมนาคานะครับ ที่กำลังถ่ายทำอยู่
พนมนาคาเล่นเป็น
ครับผม เล่นเป็นพญานาคครับ ที่อยู่มาหนึ่งพันปีแล้ว
พญานาคอยู่มาหนึ่งพันปีแล้ว พอมาถึงโลกปัจจุบันเจอมือถืองงไหมครับ
ไม่งงครับอยู่อยู่มานานแล้วครับ
อ้าวอยู่มานานแล้วไม่งงเฉยเลย
ไม่งงเขาอยู่มานานนี่แต่เขาต้องรู้ไงเขา
อันนี้ผมอยู่มานานครับไม่ต้องเรียนรู้ครับ
ต้องเรียนรู้
อันนี้อันนี้ไม่ต้องเรียนรู้ครับ เพราะว่าอยู่มาอยู่ตั้งแต่พันปีอยู่
อ๋อเขาอยู่เขาเฝ้าดูอยู่แล้วเขาเฝ้าดูอยู่แล้ว
ฉะนั้นเขารู้เลยว่าอะไรดีอะไรยังไง
เฝ้าดูคนคนหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นเขาหยิบจับได้อะไรที่เขาหยิบจับแสดงว่ามันดีแน่นอนเอ
อยู่มาตั้งพัน
เออ
อ
เออนะเอา
ไอ้นี่ขายมากไปหรือเปล่า
ไม่เชื่อบริษัทที่ขายเก่งมากนะครับ
แล้วก็
ถือถือได้ทุกอย่างเลยครับพี่อยู่มาอยู่มาพันปีถือแล้วก็เชี่ยวชาญทุกอย่างแน่นอน
ถือทุกอย่างเลย เออ เชี่ยวชาญทุกอย่างเก่งทุกอย่าง
ครับผม
อยู่มาพันปีมีเขาเรียกความรู้ อ่า นอกจากดวงใจจอมกระบี่แล้วมีอะไรให้ติดตามอีกไหมน้องไหนครับเหม่ง
ก็อันนี้มีโปรเจกต์ที่อุบไว้ก่อนครับ
อ้าว
อ่า เดี๋ยวเราจะพวกเราอาจจะมีอะไรที่ร่วมกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูตาม
เออ
พูดขนาดนี้ก็ขายไปเลย
เฮ้ยก่อนทำไมวันนี้แฟนถามใครก็มีแต่ความลับใส่แฟนตลอดเลย เออ เอาล่ะติด
มันจะได้ลุ้นๆหน่อยไง
เรียนลุ้นหน่อยนะ
ทางการตลาดอะไรไหม
อ๋อ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
อยู่ดีอยู่ดีเดินเดินโดนสัตวแพทย์สอนการตลาดเฉยเลยฮะงงเลยฮะ
เอาเป็นว่านอกเหนือจากในละครแล้วนะครับ ตัวตนของเขาตัวจริงของเขาตอนนี้ก็โอ้โหมาแรงมากๆนะครับแฟนคลับท่วมท้นนะครับได้รับการการตอบรับที่ดีมากๆจากผู้ชมนะครับ
ได้รับการตอบรับ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนพวกเขาทั้งห้าคนกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้สนับสนุนต่อไปกันนะครับ แล้วก็ใครอยากจะมาร่วมสนับสนุนเพิ่มก็ได้เลย
ยินดียิ่ง
ดีครับยินดีครับ
ยิ่งนะฮะเอาละขอบคุณทั้งห้าหนุ่มมากนะครับผมขอบคุณมา แต่ว่าตรงๆกับฟิล์มอย่าเพิ่งลงไปไหนยังอยู่กับเราก่อนเอาละขอบคุณพี่หนิงพี่ไบรท์พี่ตีมาก เพราะว่า
ครับ
สองคนนี้
ละครละครเรื่องสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะนำเสนอ ก็คือเรื่อง
ลูกชายครับ
คุณชาย
ในเรื่องท่านด้วยกันนะฮะ วันนี้เราขนทัพนักแสดงมายืนบนเวทีแห่งนี้ฮะขอเชิญพบกับนักแสดงจากละครเรื่องคุณชายครับผมสวัสดีค่ะคุณพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลิลลี่คุณเป้ยปานวาดแล้วก็แจมรัชตะครับ โอ้โห เรื่องนี้ฟิล์มเขาพลิกบทบาท
พลิกบทบาท
พลิกบทบาท
ครับ
ในคุณชายฟิล์มรับบทเป็นอะไร
เป็นต้นซิ่วครับ
ต้วนซิ่ว
ต้วนซิ่ว
แปลว่า
ในในความหมายของปัจจุบันก็คือ LGBTQ ครับ
โอ้โห เป็นครั้งแรกนะ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกจริง
ครับที่
อ๋ออ๋ออ๋อคู่กับ
ๆคู่กับแจมครับ
คู่กับแจมนะอ๋อเราก็เคยเล่นละครก็คู่กับผู้หญิงเหมือนกันคู่กับผู้หญิงเคยเล่นคู่กับผู้หญิงมาทั้งคู่พอปรับมาต้องมาเล่นกับผู้ชายด้วยกัน
ครับ
คู่ที่เป็นผู้ชายด้วยกันมันต้องรู้สึกยังไงบ้างมันต้องปรับตัวอะไรบ้างกับการแสดง
เป็นช่วงแรก ๆ ที่จูนอินกับตัวละครมากกว่าครับ ที่แบบ
อืม
เรายังเข้าใจเขาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะมีความเคอะเคอะเขินเขินบ้าง
อืม
แต่พอเข้าใจแล้วอ่ะ มันมันก็คือเรื่องปกติอะครับ มันก็คือความรักของคนสองคน
อืม
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ใช่ครับ
รักมันก็คือรัก ไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คือความรักทั้งนั้น
รักมันก็คือรัก ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน รักกับเพศไหนมันก็คือความรักนั่นเองครับ
อืม
แต่ว่าท่านเกิดอยู่ในยุคสมัยที่ยังไม่ได้ถูกการยอมรับมาใหม่นะเป็นเป็นละครพีเรียดนะครับคุณชายละครพีเรียดเพราะฉะนั้นในครอบครัวในต่างๆก็จะมีคนที่
อ๋อ
against มากๆอุปสรรคต่างๆมากๆ
อ๋อต่อต้านมาก
ต่อต้านมากๆลองดูนะครับคุณลองคิดว่าใครในตรงนี้ที่จะเป็นอุปสรรคที่ร้ายแรงที่สุดคุณคุณลองคิดดู
อืม ผมผมไม่ต้องคิดนะใครรู้ตัวก็ยกมือขึ้นนะ
ใครรู้ตัวครับ ยับ
เออจริงๆก้อยเป็นคนดีมากเลยนะคะ ในเรื่องนี้แต่ก้อยต้องทำเพื่อลูก
อ๋อ
อ๋อ
นี่ลูกเขาคนนี้
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นเป็นน้องเป็นน้องน้องชายต่างมารดา
ต่างแม่ครับ
ต่างแม่แต่ว่าแม่นี่เขาเป็นเป็นแม่แม่รอง
อ๋อ แม่สองแม่รอง
เขาก็เลยเขาก็เลย
พยายามจะสนับสนุนลูกตัวเองแหละใช่ไหม
พยายามจะดันลูกตัวเองให้ขึ้นเป็นหัวหน้าสมาคม
ใช่
อ่าให้ได้ขึ้นให้ได้
ห้ามังกรสมาคมห้ามังกร
ทำทุกอย่างอะเออทำทุกวิถีทางจนเป็นหายนะ
อ่า อ่า
เกิดขึ้นในวงตระกูล
อ่าอ่า
ทำผิดไปหน่อย
คนดีไม่คงคงไม่สร้างหายนะหรอกครับ
มีวิธีทำ
อ๋อรักลูกรักลูกอะไรมารักลูก
อย่าว่าแม่ผมนะครับเป็นแฟนครับ
อ๋อห้ามว่าแม่พูดแต่แม่ไม่ได้ด้วยเฮ้ย อ่าฮะแต่ว่าเราเราเราก็พยายามขัดขวางผู้หญิงทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ทุกวิถีทางนะคะ
เปิดเผยใช่ไหม
ทุกอย่างจริง ๆ ครับ
ต้องต้องค่อยๆดู
พี่ไม่พูดเดี๋ยวผมพูดแล้วนะครับ
ต้องค่อยๆดูเพราะตอนแรกไม่ไม่รู้ไงเขาจะรู้ว่าเขาจะรู้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ
อ่า อื ม
แต่ว่าพี่น้องก็รักกันนะ ไม่เหมือน
อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนฝั่งแม่แม่นะพี่น้องก็รักกัน
ฝั่งแม่คือ ฝั่งแม่
ฝ่ายแม่ก็ตีกัน
คือเรียกว่าแทบจะฆ่ากันตายแต่ฝั่งฝั่งลูกก็คือรักกันมาก
อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าเราจะเข้าใจกันเสมอคือเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย เพราะฉะนั้นตัวผมตัวละครชื่อหยางครับ นี่คือชื่อชื่อพี่เทียนชื่อพี่เทียน
ชื่อชื่อชื่อ
เพราะฉะนั้นตัวหยางก็จะเข้าใจในตัวของพี่เทียนเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก
ว่าเขาเป็นอย่างนี้ของเขานะ
ว่าเขาเป็นอย่างไรว่าเขารู้สึกอย่างไรเราจะอยู่ข้างๆเขาเสมอ
อ้าว
แต่แต่อย่างไม่เข้าใจแม่เลยนะคะเวลาแม่พูดอะไรอย่างไม่เคยฟังเลย
อ๋อ
เออขัดตลอด
สรุปเป็นแม่ลูกกันไหมครับ
ตีกันตลอดใช่ไหมครับ
เธอตีกันตลอด
เราจะตีกับแม่ตลอดนะ
อ่าเอ้า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเทียนก็ต้องไปเจอกับคนนี้
อ่าอ่าไว้เจอเราเรามาเป็นคู่รักของเทียนถูกต้องไหม
ของเทียนใช่ครับ
อืม
ในเรื่องก็รับบทเป็นจิวครับผม ก็เป็นนักฆ่า
อ๋อ
เป็น
อ่าอ่าอ่า
เป็นนักฆ่าครับ แต่ว่ามีอาชีพบังหน้าอยู่เป็นอ่าคนขายน้ำตาลปั้น
อ่าแต่ละคนก็มีความลับของตัวเอง แต่ละคนก็เป็นมีมุมที่ต้องซ่อนของตัวเองเหมือนกันสำหรับการการอยู่ในเรื่องนี้การใช้ชีวิตในละครเรื่องนี้ หนูเล่นเป็นอะไรคะ คือเขาผู้ชายเขารักกันค่ะ
ค่ะ ก็มีนะคะก็จะรับบทเป็นหญิงพินค่ะ หญิงพินก็จะเป็นคุณหญิงที่กะล่อนค่ะแล้วก็จะเป็นไม่ใช่เหมือนผู้หญิงคุณหญิงทั่วไปค่ะเขาจะเป็นคนกะล่อนแก่นและคือแบบ อยากจะไม่ไล่ทางหมู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนตัวหนูเลยค่ะ หนูจะเป็นคนแบบแบบไม่ออกไม่แนวแก่นนะไม่แก่นนะอ่า
ก็
เขาต้องคู่กับคนนี้
ใช่คู่กับตองตองค่ะ
นี
อื่ มโอ้โหผมเชื่อยิ่งว่าละครเรื่องนี้จะเข้มข้น เข้มข้นอย่างแน่นอนนะฮะกับเรื่องราวความรักที่ต้องปิดบังไว้ กับความพยายามที่ต้องสู้เพื่อครอบครัวของตัวเองถ้าพร้อมแล้วไปพบกับละครเรื่องนี้กันเลยนะครับผม คุณชายครับ
คอยปกปิดคอยโกหกไปตลอดชีวิตถูกต้องแล้วใช่ไหมครับไอ้แม่ คนที่
ความจริงเมื่อไหร่ก็ลูกอย่างของคุณจะได้.